งานนั้นมีคุณค่า ใช้ทั่วหล้าทุกคนล้วนหมุนผ่าน ทั้งแสงไฟน้ำมันทุกวันวาน ควรจัดการอย่างดีให้ยืนนาน หากฟุ่มเฟือยเปลืองไฟไม่ระวัง ทรัพยากรพังเสียวันผ่าน โลกจะร้อนฝนแล้งไร้เบ่งบาน ล้วนเป็นผลจากการไม่ได้ใส่ใจ เดินทางใกล้ใช้จักรยานแทนรถ ลดการปลดควันพิษให้โลกนี้ เพื่องานสะอาดควรใฝ่ดี เพื่อชีวีปลอดภัยในวันวาน จงเริ่มต้นจากตนให้คนเห็น หมั่นประเมินลดใช้ได้มากไหม เปิดแอร์ทิ้งเปิดเถิดจะเกิดภัย ใช้แสงไฟแต่พอไม่รอรี ใช้แสงแดดผลิตไฟไม่เผาฟืน ลดควันกลืนชั้นฟ้าให้น่าสาร ร่วมมือกันประหยัดทุกถิ่นฐาน เพื่อวันวานเบิกบานตลอดไป